ดีมาก
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา ทำเกมนะครับผม ก็ ถ้าใครรู้นะครับก็คือ ผมเดินไปที่ทะเลทรายแล้วก็ออกนะครับ ผมออกนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับ จากที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมพูดจริงนะครับ ผมเลยต้องมาอัดใหม่นะครับหลายๆคนอาจจะบอกเอ้าทำไมมันทำไมไม่เห็นคลิปที่มันผิดพลาดอะไรตรงไหนเลย ก็คือผมจะบอกไว้ให้ก่อนนะครับคือ ตอนแรกที่ผมทำอ่ะมันเลยหนึ่งนาทีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำต่อกันเลยครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับนี่เป็นแผนที่ ที่ผมทำแล้ว เดี๋ยวผม ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ก่อนหรือว่าทำก่อน เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของที่ ไม่ใช้นะครับลง ลงไปในน้ำนะครับ นี่นะครับในนี้เลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่ากระดาษเนี่ยทำไว้เพื่ออะไร ครับแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งเลย ขนแกะเดี๋ยวเอาทิ้งด้วยเพราะว่า ผมทำเตียงนอนไปแล้ว เดี๋ยวผมทิ้งของที่มันไม่จำเป็นนะครับ นี่ นี่ ทิ้งของที่มันไม่ค่อยจำเป็นเลย ธนูมันไม่มีธนูที่มันเป็นยิงได้ อันนี้ก็มีชุดเกราะไปแล้ว ทิ้งไปเลย เห็นไหมครับ ของเหลือแค่นี้แหละ โอเคนะครับไปดูกันต่อเลย เห็นไหมครับของที่ผมเคลียร์มีเยอะมาก หวังว่ามันจะไม่จับขนแกะนะหวังว่าผมจะไม่เก็บมันนะ โอเค อืม อืม นี่ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน ดรอปแต่อันนั้น เดี๋ยวหมูแทบไม่ดรอปโอเคดรอปแล้วได้ห้า โอเคนะครับ แต่ผม ไม่รู้ ดูของสิครับ ยังเหลือเฟือเลย ของเหลือเฟือนะครับ ของสดๆนี่ผมยังไม่ต้องทิ้งนะครับเพราะมันยังกินได้นะผมจะต้องเอาไปทำให้มันสุกก่อน แล้วมันถึงจะกินได้นะครับ เพราะวางเนื้อเนี่ยมันจะทำให้ติดสถานะฮังกรี ที่แปลว่าเวลาเรา เดินหรือว่าขยับตัว เวลาเราเดินหรือว่ากระโดดเนี่ยมันจะทำให้เราหิวไวมากขึ้นนะครับ งั้น ผมเลยจะต้อง นั่นไว้ครับโอเค ทิ้งทิ้งของก่อนไม่ใช่สิไม่ใช่ทิ้งตรงนี้ ทิ้งตรงนี้เลยอยากเก็บโอเค เกือบจะโดนเก็บไปแล้วไหมล่ะ มาเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเนื้อกระต่ายเนี่ยถ้ามันดิบๆเนี่ยคือมันจะกินไม่ได้มันจะติดสถานะนี่แต่ผมลองทำนะครับ กินได้แต่ว่าผมอยากทำให้มันสุกเพราะว่ามันจะได้ ไปได้ต่อแบบไกลครับ เอาง่ายๆเลย ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูตรงนี้กันเลยครับ โอ้โหมันช้ามากเลยนะครับ นี่ผมเพิ่งยังอบเอาอบไปตั้งสองนาทีแล้ว กว่าจะได้นี่คือสามนาทีใช่ไหม มาดูต่อเลย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เก็บไปแล้วมา โอเคแล้วก็ใส่เนื้อไก่ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวของมันเต็มอีกนะครับ นี่เห็นไหมครับของเหลือน้อยเลยครับ จัดของให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับโอเค พื้นที่ยังว่างนะครับ จากคลิปที่แล้วเห็นไหมครับของเยอะมาก แต่คลิปนี้มีของน้อยมาก ดูสิ มันไม่ดรอปอะไรมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวแสงมันอาจจะไม่ค่อยสว่างนิดหน่อยนะ มา อืมนี่ครับเก็บก่อนเลยนะครับ โอเคเก็บไม้มาด้วยนะครับโอ้โหไม้เหลือน้อยเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเตียงนอนมาก่อนนะครับ เห็นไหมดูของครับ เนี่ย ว่างเลย แล้วที่จุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่แล้ว โอเค ทำไม ทำไม เกมนี้เขาชอบสนับสนุนจังนะครับ อ่ะ ก็ไปกันต่อเลยนะครับ มาเลยครับ ขึ้นมากันต่อเลยครับ แล้วก็แถวนี้มัน เอ้ย ทำไมแกะมันเข้าไปที่ทะเลทรายไม่รู้นะครับ เฮ้ย อยู่ไหน อยู่นี่นี่เองนะครับ เฮ้ย เฮ้ย จะไปไหน จะไปไหน เฮ้ย แล้วผมจะเก็บยังไงอ่ะ บอกว่าต้องโดดขึ้นแล้วก็ เอ้ย มันไม่ได้ครับ มันต้องโดดแบบนี้สิ อุ้ย มันเก็บทั้งสองอย่างเลย ผมบอกแล้วคุณแกะผมไม่ต้องจำเป็นนะครับ แล้วผมก็ต้องมานั่งเผาอีก <laughs> มันก็ใช่นะ มันจะได้เดินทางไกลๆได้นะครับ ได้แล้วนะครับ ขุดเลยนะครับ เลเวลแปดเลยนะครับ เลเวลมันขึ้นช้าเพราะผมไม่ได้เล่นโหมด easy หรือว่า normal หรือว่า hard นะครับ ถ้าผมเล่นโหมดพวกนั้นอ่ะ ผมจะได้เลเวลเยอะกว่านี้นะครับ แต่คือผมเล่นแบบสนุกสนุกเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เฮ้ย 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 โอ้โห ตัวอยู่บนต้นไม้ โอ้โห ตัวน้ำเมรัวๆเลย ดาบอยู่ไหน ดาบ ดาบ โอเค เก็บเลยครับ โอเค แล้วก็ ผมจะอยู่บนข้างบนนี้ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะขุด แล้วก็จะไปต่อนะครับ ผมจะดูนะครับ โอเค มา ทำกันต่อเลยนะครับ โอเค วันนี้ผมอาจจะต้อง ทำเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องทำน้อยครับ เพราะว่า โพไซต์อะไร ไปดูกันเลย ไปดูกันที่ขีดข้างล่างว่ามันคืออะไร ใช่ครับ นั่นแหละ ถูกแล้ว โอเคครับ เจอถ่านสักทีหนึ่งกว่าจะเจอ แล้วดูครับ นี่ยังเหลือช่องว่างอยู่สิบห้าเกือบสี่เลย เฮ้ย ยังเจอถ่านอีกนะครับ ผมว่านี้จะได้เลเวล ไม่ได้ครับ ทุกคนลองดูข้างล่างครับ ว่ามัน ว่ามันเหลือกี่นาทีครับ ใช่ครับ นั่นแหละ ผมเหลืออีกหนึ่งนาทีที่ต้องทำนะครับ มาดูกันเลยครับ ว่าผมจะทำได้ครบไหมครับ กับอีกสามคลิปนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็ใกล้ใกล้ ทุกคนดูครับ เห็นไหมครับ เก้านาทีครับ ผมจะอัดสักสิบ แบบสิบนาทีพอนะครับ ก็ เหลือแค่นี้นะครับ ก็เหลือแค่นี้แล้วนะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย